สวัสดีแฟนๆเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงเช้าวันนี้เรามาดูข่าวช่วงเช้าของวันที่ สิบห้า สิงหาคมกันดีกว่าครับเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ วาร์ดี้ซัดชัยพาเลสเตอร์ประเดิมสวยเฉือนวูฟไป หนึ่งต่อศูนย์ โดยเลสเตอร์ซิตี้ประเดิมเก็บ สาม แต้มฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในรายการใหม่นี้หลังจากเปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมป์ตันไป หนึ่งต่อศูนย์ จากประตูชัยของเจมี่ วาร์ดี โดยศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นัดแรกของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นั้นเปิดสนาม King Power Stadium รับการมาเยือนของหมาป่าวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์โดยเกมนี้ทีมของทางเบรนดอน ร็อดเจอร์ยังไม่มีจอห์นอีแวน น็อปปาริสเมนดี้และก็เจมส์จัสตินที่ยังคงอยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกายขณะที่ทางเวสลีย์โฟฟาน่าต้องพักยาวจากการบาดเจ็บกระดูกน่องแตกนะฮะส่วนทีมเยือนมีขาลุยก็อย่างทางอาดามาตาโอเร่เป็นตัวทีเด็ดในครั้งนี้ โดยเกมนี้เริ่มเกมมาเป็นเลสเตอร์ที่ได้ลุ้นก่อนนะฮะในช่วงสิบนาทีแรกเมื่อทางอโยเซ่เปเรสตักบอลเข้าเขตโทษให้กับทางเจมี่ วาร์ดี้ได้สับไกลด้วยซ้ายแต่ติดเซฟโชเซ่ซาไนดาวานชิมเยือนซะอย่างนั้น จากนั้นเจ้าถิ่นยังครองบอลบุกได้มากกว่านาทียี่สิบหกเจมี่ วาร์ดี้ได้กดด้วยเท้าซ้ายจากนอกกรอบเขตโทษแต่ยังไม่ผ่านมือโชเซ่ซาที่เซฟเอาไว้ได้อีกครั้ง สามสิบหกนาทีต่อมาวูฟเกือบได้เฮอีกครั้งนะฮะเมื่อทางชูอัลมูตินโญ่แทงบอลให้กับทางอาดามาตราเล่สปีดกระชากบอลหลุดเดี่ยวเข้าเขตโทษแต่จังหวะสุดท้ายยิงไม่ดีบอลหลุดเฉียดเสาออกไปอย่างน่าเสียดาย และจนได้นะผมนาทีที่สิบเอ็ดนะฮะเลสเตอร์ได้ประตูออกนำจังหวะที่ทางริคาโดเปเรล่าเปิดบอลจากด้านขวาเข้ามาให้กับทางเจมี่ วาร์ดี้จิ้มเปลี่ยนทางบอลที่เสาแรกเข้าไปอย่างเฉียบขาดทำให้จบครึ่งแรกด้วยสกอร์ขึ้นนำเป็นต่อศูนย์ มาต่อกันที่ครึ่งหลังวูฟเดินหน้าเปิดเกมบุกมากยิ่งขึ้นนะฮะนาทีที่หกสิบห้าคีจานาฮูเวอร์กระชากขึ้นไปเปิดทางฝั่งขวาให้กับทางบราฮูมคิมิเนสได้เทคตัวขึ้นมงแต่บอลดันไม่ตรงกรอบซะอย่างนั้น ถัดมาอีกแค่สองนาทีวูฟเปิดบอลยาวมาให้อาดามาตาเร่เบียดเอาชนะยานิกเวสเตอร์การ์ดแล้วและก็ได้หลุดเข้าไปยิงเน้นๆด้านขวาแต่ดันติดเซฟแคสเปอร์ ชไมเคิลพุ่งรับเอาไว้ได้ นาทีเจ็ดสิบเจ็ดนะผมงานนี้เลสเตอร์ได้ลุ้นกันบ้างเมื่อทางยูริติเลอมองจ่ายบอลตัดแนวรับให้กับทางวันดี้สอดไปรับบอลก่อนจะกดด้วยขวาเน้นๆในเขตโทษแต่ดันไม่ตรงกรอบซะอย่างนั้น นาทีที่แปดสิบเก้าวูฟเกือบได้ประตูตามตีเสมอเมื่อทางบราอูมคิมิเนสจ่ายบอลให้กับทางคอนเนอร์โคอาดี้หลุดเดี่ยวโล่งๆแล้วยิงสวนตัวชไมเคิลเข้าไปแต่ไลแมนยกธงว่าล้ำหน้านะฮะทำให้ซีหมาป่าชวดได้ประตูขึ้นนำและจบเกมไปด้วยชัยชนะของเลสเตอร์ซิตี้ หนึ่งต่อศูนย์ ในครั้งนี้ โดยรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงที่ลงสนามนะผมในช่วงค่ำคืนเมื่อวานนี้นะฮะ ทางฝั่งเลสเตอร์นั้นก็จะมีแคสเปอร์ ชไมเคิล ริคาโด เปเรล่า เดนิเอล อามาจี คาการาโซยุนซู ลุค โทมัส วิลฟริด เอนติตี้ ยูริ ติเลอมอง อาโยเซ่ เปเรส เจมส์ แมดดิสัน ฮาวิบราน และก็เจมี่ วาร์ดี ส่วนทางฝั่งทางวูฟแฮมป์ตันนะผม สิบเอ็ด ตัวจริงที่ลงสนาม นัดเมื่อวานนี้ก็จะมี โชเซ่ซา คอนเนอร์ โอฮาร์ดี แม็กคลินแมน โรแมง ซาอิส คีจานาฮูเวอร์ โรเบน เนเวส ชูอัล มูตินโญ เฟอร์นันโด มาร์คชาว อาดามา ตราเร่ ทรินเคา และก็บราอูม คิมิเนส ไบรเดน โรเจอร์ ยกย่องเจมี่ วาร์ดี้หลังทำประตูถล่มวูฟแฮมป์ตันไปได้ หนึ่งต่อศูนย์ ที่ถิ่น King Power Stadium โดยงานนี้ไบรแดน โรเจอร์นะครับยกย่องความฟิตและความหิวโหยในรูปแบบของเจมี่ วาร์ดี้หลังจากจบสกอร์อย่างยอดเยี่ยมทำให้ทางเลสเตอร์นั้นเอาชนะวูฟไปได้ หนึ่งต่อศูนย์ อย่างยากลำบากอยู่นะ โดยผู้จัดการทีมเลสเตอร์ยอมรับมาว่าเวลาเล่นของวาร์ดี้นั้นจะต้องได้รับการจัดการในอีก สอง ปีข้างหน้านี้กับการจัดการสัญญาของเขาเพื่อจะให้นักเตะวัย สามสิบ ปีรายนี้สามารถอยู่และก็ระเบิดฟอร์มได้ ซึ่งทางเลสเตอร์นั้นได้ลงทุนประมาณ ยี่สิบสาม ล้านปอนด์ในตัวเพชรสันดาก้าจากทางเลสโบซัสบวก และก็เคเดซี่อิเฮนาโซก็สามารถยิงจุดโทษในชัยชนะของศึกคอมมูนิตี้ชิลด์เหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาได้ แต่ทางวาร์ดี้คนนี้ยังคงเป็นผู้เล่นหลักอยู่ณเวลานี้ ซึ่งโรเจอร์ได้กล่าวมาว่าเขาอยู่ในสภาพที่ดีนะ เขาดูแลร่างกายของเขาดี และเขาเป็นมืออาชีพที่สุดแล้ว เราได้พูดคุยกันอย่างดีตลอดช่วงปรีซีซั่นเขาเหลือสัญญาอีก สอง ปี มันขึ้นอยู่กับเราสองคนที่จะจัดการกับเขา เราสามารถทำให้เขาระเบิดฟอร์มได้ และก็มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ นั่นเป็นเหตุผลที่เรานำเพชรสันดาก้าเข้ามา แต่เมื่อเขามีฟอร์มแบบนั้นและความฟิตระดับนั้น ความกระหายแบบนั้น เขายากมากเลยนะที่จะรับมือ ผมคิดว่าเขาโดดเด่นมากเลยในวันนี้ โดยมีกองหน้าที่โดดเด่นมากมาย บางคนในฟุตบอลอังกฤษและแน่นอนว่าเขาอยู่ที่นั่นกับพวกเขาเหล่านั้น เขามีปริสั้นที่ดีจริงๆ และเราก็ได้เห็นผลลัพธ์ของมันในวันนี้ วูฟภายใต้การคุมทีมของบรูโน่ ลาส ผู้จัดการทีมคนใหม่ ครองครึ่งหลัง แต่ไม่สามารถจัดการกับทางวาร์ดี้ในการจบสกอร์อย่างงดงาม เมื่อสี่นาทีก่อนที่จะพักครึ่งได้ ซึ่งวาร์ดี้คนนี้เขาเข้าไปตามแบ็คไลน์ของวูฟถึง สาม ครั้ง ก่อนประตูอันยอดเยี่ยมของเขาจะเกิดขึ้น แต่ในขณะที่วูฟโต้กลับอย่างอันตราย พวกเขาก็ขาดสัมผัสสุดท้ายของอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษคนนี้ที่สอดแทรกเข้าไป สำหรับประตูนั้น ริคาโด เปเรล่ากล้าแซงผ่านชายสองคนจากปีกขวา และก็ดึงลูกครอสต่ำไปที่มุมใกล้ของพื้นที่ หก หลาที่วาร์ดี้นั้นวิ่งเข้าไปหน้าคอร์เนอร์ และเขาคนนี้ก็สวัดด้วยเท้าซ้าย อันยอดเยี่ยมผ่านตัวของทางโฮเซซาเข้าประตูไป โรเจอร์ได้กล่าวเสริมมาอีกว่าเขานี่เป็นภัยคุกคามตลอดทั้งเกมนะ และเขาโชคไม่ดีที่ยิงมากกว่าหนึ่งประตูไม่ได้ นั่นเป็นข้อเสียเพียงอย่างเดียวของเขาของเราในวันนี้ เราอยู่ในตำแหน่งที่ดี แต่ยังหาความแม่นยำในการจ่ายบอลสุดท้ายไม่ได้ แต่ด้วยเกมรุกและเกมรับ เขาก็มีส่วนสำคัญต่อทีมอยู่ณเวลานี้ ซึ่งวูฟกับทางราอูล คิมิเนสเป็นผู้นำในการลงเล่นในลีกนัดแรกนับตั้งแต่กระดูกหักเมื่ออาเก้าเดือนก่อน ซึ่งดูอันตรายในจังหวะโต้กลับ ส่วนใหญ่ผ่านอดามาตราโอเล่ซะมากกว่า ซึ่งห้าทีก่อนประตูของทางเลสเตอร์ตราโอเล่นั้นวิ่งผ่านบอลของชูอัลมูตินโญ่และเขาก็ยิงใส่แคสเปอร์ ชไมเคิลในครึ่งหลัง ขณะที่วูฟเริ่มผลักดันเขา ซึ่งเลสเตอร์ก็เปลี่ยนมาใช้ระบบ สาม ห้า สอง โดยแนะนำให้ทางบูบาการีโซมาเล่ที่สัญญาเข้ามาจำนวน สิบเจ็ด ล้านปอนด์จากทางริว และก็ยานิกเวเตอร์การ์ดกองหลัง สิบห้า ล้านปอนด์ที่เข้ามาร่วมเกมก่อนหน้านี้จากทางเซาท์แฮมป์ตัน ซึ่งวูฟครองด่านสุดท้าย แต่ทั้งแม็กคิวแมนที่เลี้ยงบอลเข้าประตู ลีอันเดอร์ เดนเคเนอร์ที่มีโหม่งชัดเจน หรือแม็กเกนกิฟไว้ที่เลี้ยงโดยทราโอเล่ไม่สามารถเปลี่ยนใจได้ ลาสพอใจกับผลงานของทีม โดยเขาได้กล่าวว่าผลลัพธ์นั้นสำคัญกว่า แต่วิธีการที่เราเล่นและโอกาสที่เราสร้างขึ้น เราสมควรได้รับมากกว่านี้ โดยผู้จัดการทีมของทางวูฟคนใหม่นี้แนะนำมาว่าจิมิเนสเพียงแค่ต้องรอสร้างความมั่นใจใหม่อีกครั้ง หลังผ่านไปถึง เก้า เดือน โดยเขาได้บอกว่าผมคิดว่าเขาทำได้ดีนะ วิธีการที่เขาทำงานกับทีม ผมมีคำเดียวสำหรับเขาในตอนนี้ คือแค่คำว่ามั่นใจ เป้าหมายกำลังมา วิธีที่คุณทำงาน คุณจะช่วยให้เรานั้นชนะเกมได้ บรูโน่ ลาสวูฟไม่สมควรจะแพ้นะในเกมนี้ โดยบรูโน่ ลาสไม่เชื่อมาว่าทีมของเขาสมควรแพ้ที่เลสเตอร์ซิตี้ เนื่องจากนะฮะเส้นทางฟุตบอลธุรกิจของพวกเขาฐานะกุนซือวูฟกำลังอยู่ในขั้นเริ่มต้นที่ดี โดยการจู่โจมของทางชาญฉลาดของเจมี่ วาร์ดี้ในช่วงครึ่งแรกนั้นก็เพียงพอแล้ว ที่ทำให้ทางจิ้งจอกสยามเก็บสามแต้มในเกมแรกของลาสที่คุมทีมได้ แต่วูฟดันกดดันในช่วงครึ่งหลัง และน่าจะทำประตูได้เพราะมีโอกาสหลายครั้งที่ล้มลงข้างทาง แม้ว่าเฮดโค้ชจะผิดหวังกับการผลการแข่งขันในนัดสุดท้าย แต่เขายินดีที่ได้เห็นทีมของเขานำหลักปรัชญาเข้ามาใช้ โดยลาสได้กล่าวมาว่าเราทำตามแผนก่อนอื่นต้องก้าวร้าว ในครึ่งแรกเราไม่พบช่องว่างระหว่างลายที่จะเล่น แผนของเราคือนำกองกลางของเรานั้นเข้ามาใกล้เซนเตอร์แบ็กของเรา ให้มิดฟิลด์คนอื่นนั้นเข้ามาหาช่องว่างระหว่างลายแล้วก็สร้างโอกาสของเรา ซึ่งแนวรับในช่วง ยี่สิบห้า นาทีแรกเราควบคุมทุกอย่างเอาไว้ได้ และหลังจากนั้นเราพบพื้นที่นั้น สอง หรือ สาม ครั้งในช่วงเปลี่ยนผ่าน เรามีสถานการณ์ที่ดีสำหรับทางอดาม่าคนนั้น พวกเขาทำประตูได้แต่เมื่อถึงช่วงพัก ผมบอกกับผู้เล่นมาว่า วิธีที่เรากำลังดูเกม หากเรามีการจ่ายบอลระหว่างเส้น เราจะสร้างปัญหามากมายให้กับพวกเขา พวกเขามาพร้อมความกดดัน เราจ่ายบอลระหว่างแนว และมันก็ยากมากที่ป้องกัน เราทำไม่ดีในสถานการณ์นั้น เราสร้างโอกาสได้มากมาย และเราสมควรได้รับมากกว่านี้ เราเล่นดีนะในเกมวันนี้ มันเป็นเกมแรกของผม และมันเป็นวิธีที่ผมต้องการจะเล่นเกม เราทำตามแผน ผมมั่นใจในกระบวนการนี้ เพราะผมคิดว่าทีมนี้สามารถเติบโตได้ และเกมของเรานั้นสามารถปรับปรุงได้ แต่ผมผิดหวังกับผลการแข่งขันเท่านั้นเอง และคลิปข่าวเลสเตอร์ช่วงเช้าวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ให้กับผมกันด้วยครับ